สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่อง lovethaihome ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมีที่ดิน 2 แปลงมานำเสนอนะครับ ที่ดินแปลงแรกอยู่ที่ซอยวิภาวดีรังสิต 64 แยก 11 ส่วนแปลงที่ 2 อยู่ที่ซอยรัชดาภิเษก32 แยก 7-10 สำหรับแปลงแรกนั้นตั้งอยู่ที่ซอยวิภาวดี 64 แยก 11 สามารถเข้าได้ทั้งทางถนนแจ้งวัฒนะ 1 และซอยวิภาวดีรังสิต 64 และเราก็มองหาซอยวิภาวดีรังสิต 64 แยก 11 แล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปนะครับในซอยนี้ประมาณสัก 50 เมตรนะครับ ก็จะเจอที่ดินอยู่ทางด้านขวามือ ข้อดีของซอยนี้อย่างหนึ่งก็คือถนนหน้าที่น่าจะกว้างขวางมาก น่าจะอยู่ประมาณสัก 10 เมตรได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 320 ตารางวา ขายกันในราคาตารางวาละ 100,000 บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วทั้งแปลงนะครับ ถมมานานแล้วด้วย รูปแปลงเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีหน้ากว้าง 38 เมตร แล้วก็ลึก 34 เมตร ห่างจากถนนวิภาวดีรังสิตระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากถนนแจ้งวัฒนะ 1 ระยะทางประมาณ 900 เมตร ใกล้ทางด่วนโทลเวย์ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีหลักสี่ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อน สถานีกรมทหารราบ 11 ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ใกล้มหาวิทยาลัยศรีปทุม ใกล้ร้านเจ๊เล้งดอนเมือง ใกล้ศูนย์การค้าไอทีสแควร์หลักสี่ ใกล้ห้างบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ ใกล้ห้างโลตัสแจ้งวัฒนะ ใกล้ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ส่วนอีกแปลงนึงนะครับ เป็นที่ดินซอยรัชดา 32 แยก 7-10 สามารถเข้าออกได้ทั้งทางลาดพร้าว 41 หรือจะเข้าทางซอยลาดพร้าววังหิน 61 นะครับ ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในซอยรัชดาภิเษก32 แยก 7-10 นะครับ พื้นที่ทั้งหมด 164 ตารางวา ขายเพียงตารางวาละแค่ 70,000 บาทเท่านั้น ที่ดินแปลงนี้นะครับมีหน้ากว้าง 41 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก 16 เมตร ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการที่จะทำบ้านขายนะครับตรงนั้น เพราะหน้ากว้างค่อนข้างจะมาก สามารถเข้าออกได้หลายทาง ห่างจากถนนรัชดาภิเษกระยะทางประมาณ 1.3 กิโลเมตร ห่างจากถนนลาดพร้าวนะครับระยะทางประมาณ 1.7 กิโลเมตร ห่างจากถนนลาดพร้าววังหิน 61 ระยะทางประมาณ 1.4 กิโลเมตร ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีภาวนา ใกล้รถไฟฟ้า MRT สถานีลาดพร้าว ใกล้ตลาดภาวนา ใกล้ห้างโลตัสวังหิน 61 ใกล้ห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าลาดพร้าว 2 เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรา รบกวนช่วยเอานิ้วสวยๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ราคาถูกๆของเราในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ